แต่ยังไงก็ต้องได้ดูกันแน่นอนวันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
ทีมงานสอนรามน้ำเพชรต้องแสดงกับพี่น้อง
สี
ชาวเราฝากพี่น้องชาวกาญจนบุรีได้ชมกันอย่างแน่นอนสำหรับคืนนี้ นี่ครับรับประกันเลยครับพี่น้องตอนนี้ นี่เราไปปิดทองลูกนิมิตกันก่อนครับปิดทองไหว้พระกันก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยมาชมลิเกสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางนู้นก็จับจองเป็นเจ้าของเก้าอี้กันได้เลยครับพี่น้อง ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ชมได้ชมแน่นอนครับสอนรามต้องแสดงกับพี่น้อง
คุยดี
ยังไม่มีใครเข้ามาเลยมีเก้าสิบเก้าหกคน
ได้ชมแน่นอนสำหรับในคืนนี้ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
เต็นท์เรามีอยู่ครับซ้ายขวาครับหลบอยู่ในนั้นก่อนนะครับ
ๆแม่สทนวลสวัสดีสทนวล
สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านมีร่มมานั่งอยู่กับที่ได้กลางร่มไปครับ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยพี่มีหมวกมานะเอาไหม
พนักงานเวทีครับเก็บผ้าผืนใหญ่ก่อนเออ
ไอโยก แล้วมีหมวกเปล่า อ๋อเออเออ
คุณโทษดีครับเอาเอาเอาไว้ผืนเดียวพอเอาผืนผืนเล็กนู้นนะเอาเก็บผืนใหญ่ม้วนเลยเอาม้วนเก็บเลยม้วนเลยลากมาเลยทีเดียวครับขอบคุณมากครับวาง
อ่ะ
เข้าตัวเข้าไปในนี่
หายใจครับค่อยๆเดี๋ยวจะล้มไป
คือจังโชคชะตากำลังเล่นก่อน
เก็บไว้ที่นู้นก็มีเยอะเลยเดี๋ยวศิลปินเนี่ยสำหรับขอบคุณเดี๋ยวสักพักก่อนครับ
โดนเดี๋ยวมารักมาวันดีก็ได้ อ่ะ นี่ อ่ะ เอาเยอะเอาเยอะ โอ้โห อ่ะ อ่ะ ไม่เอาเพลงเขานี่ไปล้อเล่น พูดจาดีๆ
วันนี้เล่นเรื่องอะไรครับ
ขอบคุณมากครับ
ยังบ่ทราบครับ
เชิญครับนั่งตรงไหนก็หา
แม่แม่แดง
ไหนแม่แดง
สิ่งของอะไรวางนู้นมี
แม่แดงบอกว่าทะเลนนะ
ถ้า
หมายเลขอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ
เราอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวคณะกรรมการจะบอกท่านเลยครับ ตอนนี้ท่านจะมีร่มก็ไปหลบอยู่ในเต็นท์
ถามแม่แดงก่อน
แม่แดงกินข้าวยังครับพ่ออย่า
ก่อนซ้ายขวากันเลยครับหลบกันก่อน เดี๋ยวค่อยมานั่งครับไม่ต้องกลัวยังไงได้ชม
อย่าอย่าให้ตก
แม่สวัสดี
สวัสดี
แน่นอนพี่น้อง
แม่คุณสวัสดีครับ
ค่ะน้องโนเกียสวัสดีครับ ฝนตกไหมครับ
ฝนตกไหมครับ
ไปร่วมทำบุญทางวัดทางนู้นก่อน
ลูก ตกครับ
นิดๆหน่อยๆ
ครับไปปิดทองลูกนิมิตกันก่อน
ไม่นิดละ ก็ตกครับตกหนักนะครับสวัสดีจ้าคนเก่งสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ตอนนี้เหมือน เปรียบเสมือนน้ำมนต์นะครับได้ประพรมลงมาครับพี่น้องได้มีโชค เลยครับ
คุยดีๆลูก
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับที่มีความตั้งใจมาแล้วนี่ครับ
โอโป โฟนปอ ปอโอนโฟน
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาแล้วนะครับ
สวัสดี ไอโฟน
เลื่อนไปเลื่อนไปตาตาสวัสดีตาก่อน
ยังไงก็ต้องเล่นยังไงให้พี่น้องได้ชมกันได้
สวัสดี
พ่อพี่ออยพ่อพี่ออยสวัสดีครับ
ครับไม่พอครับได้ดูแน่นอนครับ
สวัสดีครับ
เพราะศิลปินที่พี่น้องชื่นชอบมากันเครบ
สวัสดีครับ อ่ะเลื่อนขึ้น
ทุกชีวิตนะครับของที่วันนี้พี่น้องได้สนุกสนานกับทีมงานศรรามน้ำเพชร
โนเกียครับไม่ใช่ไอโฟน
เดี๋ยวปล่อยมัน
แน่นอน และก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดนะครับ
บอกเลยนะจะ
ทาน
ที่ยังรับ
ทานเพิ่งเสร็จ
ทาน
ประทาน
ครับ
ทางด้านสมุนไพรไบโอแดกของเพจศรรามของเรานะครับ
อาแม่ ผสม
พี่แต่นภัสสรสวัสดี
ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับพี่น้องเพื่อสุขภาพที่ดี
อะไรผสมใส่ น่ารักอ่ะขอบคุณครับ
ของคนที่คุณรัก
ฝนตกเปล่าตกครับ
และก็
หยุดแล้ว
แม่แดงให้กำลังใจอ่ะทำมือให้แม่แดงดิ
ตัวคุณเองด้วยครับพี่น้อง ติดต่อกับพระเอกของเราด้านหลังเวทีนะครับนี่
กินข้าวยังครับโนเกีย
<laughs> กินข้าวยังครับ
มันจะร้องเพลงกินข้าวผู้เดียว
พี่พัชริน
ไป เล่นกี่ทุ่มครับแล้วก็
จะเล่นแล้วครับ
สองทุ่มประมาณครึ่งนึงนะ สองทุ่มครึ่งครับ
เออ
กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวกับพ่อไม่มู
ครับเอ่อ เป็นน้ำมนต์นะครับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คนมีผู้สาวบ่ฮู สวัสดีคนเก่ง
ต่อไป
ขอบคุณครับ
นะครับ
กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวกับพ่อไม่
วัด ศรีกั๊กราชบำรุงนะครับ
คนมีผู้สาวบ่ฮู
อนาคต
คนโสด
วันนี้
ใหญ่โต
คงบ่เข้าใจ
แม่มาแม่มาเที่ยว
มโหฬารนะครับ
แม่ล่ะ
แม่แดงชวนดิ
แม่แดงวันนี้มาเที่ยวไหมครับ
นะครับพี่น้องนะครับที่
สวัสดีพ่อเกต
ร่วมทำบุญ
และ น้องโนเกียสวัสดีครับ
ซื้อเก้าอี้นะครับก็
หนูน้ำกินทีดิ
อย่างที่เห็นนะครับ
เออกินก่อนนะหนูกิน
การปฏิสังขรณ์สร้างวัดวาอารามได้สวยงามนะครับ
ไอแสบ หล่อจังเลยขอบคุณครับ
สร้างพระอุโบสถ
ชุดสวยจ้าขอบคุณครับ
ต่อไปตรงนี้เป็นคงเป็นลานตรงทั้งหมดนะครับ
ขอ ขอเขา เก่ง เก่งแล้วอ่าน ออก ไม่ทันลง
นะครับสอนน้ำเพชรก็
หนูหนูก็กลับไปพร้อมลุงน้อยไงเป็นเพื่อนกัน
ทำบุญไปแล้วนะครับ สองคิว
คนเก่ง
ตามตามกันไปเออหมดห่วง
แล้วก็สร้างพระป่านะครับอีกสองพันบาท
สวัสดีคุณพ่อเกต
นะครับร่วมกันฝากไว้ที่เนื้อนา
คุณสวัสดีคุณ
แม่
บุญนะครับ
พ่อและ
นายนาลุงน้อยมาหรือยัง
โนเกียค่ะ
วัดศรี
อ่ะใครมามั่งบอกดิ
ราชบำรุง
วันนี้ลุงน้อยมาแล้วก็แม่กวางมาครับ
อ่ามาแล้วครับ
เก่งจังขอบคุณครับสวัสดีค่ะน้องโนเกียสวัสดีครับเก่งจังขอบคุณครับ
พี่ปู
นะครับก็ตกทุกวันนะครับแต่เล่นเนี่ยแต่ว่าเล่นได้ทุกงาน
พอนอโนเกีย มางานที่
ก็ลงนิดหน่อยนะครับลงหัวค่ำ
สุพรรณบุรีไหม
เดี๋ยวสี่ห้าทุ่มมาจากนั้นก็อีกหน่อยหนึ่งนะครับ
มาครับไป อ่านเก่ง
ลพบุรี
ก็จะ
ขึ้น
ลพบุรีพรุ่งนี้
ตกใจนะครับ
ขอบคุณครับไปครับ
แม่นายนาบอกว่า
อ่านเก่งขึ้นขอบคุณครับ
ไม่ฉีดยายุงอีกอ่ะ
กินข้าวบูดีไป
ไม่ได้มาน้าสามีน้าสามีแต่มันเป็นแบบไอ้นี่นะ
คนมีผู้สาวบอก
มันเป็นแบบตัวหนีบ
คนสดคงบ่เข้าใจ
มันเหมือนที่ตัดเล็บขบ
มีสามารถ ขอเขา ขอเอามาทานที่ ขอเข้าวงลิเกได้ไหม ไป
ไม่ได้
ขอเข้ามา
ต้องมาสมัครเองบอกต้องมาสมัคร
ต้องมาสมัครครับ สวัสดีค่ะสองพี่พ่อลูก สวัสดีครับ หล่อมากเลยโนเกีย ให้ได้รางวัล เยอะๆนะขอบคุณครับ
พี่จันจิรา
สวัสดีไหนอาจารย์ สวัสดีครับ โนเกียหล่อจังวันนี้ขอบคุณครับ
โลโล
เฮ้ยข้าวเขาเสร็จยังวะหนู
ขอกราบเรียนเชิญพระบรรดาคุณผู้ชมแฟน
กินได้ยัง
คุณนาย
หนูเอาไหม
นะครับพ่อแม่พี่น้อง
หล่อจัง
สั่งข้าวกินได้ไหมเฮ้ยรอลุงน้อยก่อนก็ได้
ที่รักนะครับชาววัด สี่กักราชบำรุง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
โนเกีย
นะครับ
หล่อจัง
พระเดชพระคุณ
จ๋า
วันนี้
หลวงพ่อพระครูสมุทรโกวินท่านบอกว่า
พรุ่งนี้ ไปเต้นโขน
ยังขาดอีกเยอะนะครับปูนที่จะเทรอบพระอุโบสถ นะครับท่านบอกว่าใครมีจิต
มันผอมลงนะ
สวัสดีคนเก่งสวัสดีครับ
ศรัทธานะครับคิวละพันเจ็ดนะครับ
หล่อมากเลยค่ะ
ร่วมกันเทปูนนะครับเหลืออีกหกสิบคิวที่ยังขาดอยู่นะครับบรรดาแฟนคลับคุณผู้ชมพ่อพี่น้องที่รัก
ตัวแสบ หล่อมากเลยค่ะตัวแสบ ผู้น่ารักขอบคุณครับ
ท่านพุทธศาสนิกชนที่ใจพระทุกท่าน
สวัสดีสองพ่อ
นะครับหลังจากที่ท่านทำเสร็จแล้วจะมีไอ้ไข่หนึ่งองค์นะครับเป็น
สองพี่น้อง โนเกียหล่อ กว่าพ่ออีก
ซุ้มเจดีย์ตั้งหน้ารถสวยงามนะครับ
ขอบคุณครับ ได้
อ่านล่างๆเอา
ครับและพี่น้องอย่าลืมนะครับสมุนไพร
พี่
พี่สุสวัสดี
พี่
แล้ว
พี่สุ
สุคิดถึงโนเกียนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
แหล่งสมุนไพรเพื่อสุขภาพ นะครับเดี๋ยวเจ้าของบริษัทจะทำอีกสองคิว
อ่า
นะครับเทปูนไว้ที่วัดสี่กัก
วันนี้หล่อ ยะ
ราชบำรุง
ยองอยังหล่อวันนี้หล่อยัง ก็หล่อนิดนึงครับ
สอนรามก็ทำไปหนึ่งคิวแล้วนะครับ
สวัสดี แม่แดงค่ะแม่แดงค่ะสวัสดีแม่แดงค่ะ เดี๋ยวร้องก่อน ก่อน ให้แม่แม่นี่แม่ โนเกียขอให้ได้รางวัลเยอะๆนะ ครับ คิดถึงถึงถึงนะครับขอบคุณครับ
ครับคนรักดวงแก้วครับ
อะ เกียร์อ่านเก่งขึ้นขอบคุณครับ
หนึ่งคิว
เรา
นะครับก็
ลูกตาลดีใจด้วยนะ
แสดงลิเกไปด้วยได้ทำบุญไปด้วยนะครับ
กับรางวัล ยอด ยอด เยาวชนดีเด่นขอบคุณครับ
ลุงต่ายดีใจนะต่ายพี่ต่ายสวัสดีพี่ต่ายก่อน
อ้าวสวัสดีครับลุงตาย
อ่าพี่ต่ายขอบคุณมากพี่ต่าย
สวัสดีจ้าโนเกียขอบคุณครับสวัสดีจ้าคนเก่งไม่ได้ละ อยากอ่านอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
อันนี้ สวัสดีจ้า โนคนเก่ง จากบ้านนะ สวัสดีจ้าคนเก่ง จากบ้านเหรอ
คอโอก
โคก
กลาง
แล้วก็พี่น้อง
บุรีรัมย์
ทยอยเข้ามา
สวัสดี เอฟ ซี บุรีรัมย์
สวัสดีครับผมมือทักทายครับ
ร่วมทำบุญทั้งวัดเสร็จก่อนนะครับแล้วก็
ผมมือทักทายครับ
จองเก้าอี้นะครับเป็นกำลังใจกับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ขอน้ำทิพย์นะครับ
คิดถึง มานานแล้ว ก็ตอนนี้ก็พวก
เด็กเมืองชนสวัสดีครับพระเอกตัวน้อย
แล้วก็กราบขอบคุณนะครับพ่อครัวแม่ครัวนะครับ กับข้าวอร่อยมากนะครับ อร่อยทุกอย่างนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ
ยิ้มจังเลยยิ้มอะไรจัง
ขนมจีนน้ำยาเนี่ยอร่อย
มีความสุขตลอด
เล่นในโดม
สุดยอด
ใช้ใช่ไหมครับ
พ่อน้องโนเกียนี่ทานไปสองถ้วย
โนเกีย
แหม
คือเอ้ยพ่ออยู่นิ่งๆสิ
ไอ้ยังเซล
พ่อลูกน่ารัก
ไปไหนอะไรก็ละนะครับหวาน
ไม่ใส่
โต
ไม่ใส่สีเหลือง ยังไม่ได้ตัดครับ
ขอให้ใส่สีส้มครับขอให้ใส่สีส้ม
ครับเก้าอี้เป็นเก้าอี้การกุศลนะครับพี่น้อง
ขอให้ใส่สีเหลืองครับ หรือว่า
นะครับ
แต่ยังไม่ตัดเอาตังค์ไว้หนูตัดก็ได้นะครับ
ก็เอาไว้ปฏิสังขรณ์นะครับ
เอาตังค์ให้หนูตัดก็ได้นะครับ
สร้างวัดวาอารามให้สวยงาม
ไม่เอาไม่พูดอย่างนั้น
ดูแนวแล้วต่อไปจะใหญ่โตมาก
สวัสดีครับ พี่เป็น เอฟซี พี่เป็น เค เอฟ ซี น้องเกียร์นะ
ใครทำก่อนทำบุญก่อนก็ได้เปรียบนะครับ
เด็กเมืองชน สวัสดี
น่า
จะได้
พี่
รัก
ถึงวาง
มากๆค่ะ
สวัสดีลุงก้องสวัสดีลุง
รากฐานนะครับ
สวัสดีครับ
ก้องก่อน สวัสดีลุงก้องสวัสดีครับออกแขกแล้วปะออกแขกแล้วครับปะ
นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดใจ
เริ่มสร้างได้
ให้หนู
ดีดี
สาม
ด้วยนะ
ดีดี
ปี
ครับแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวออกแขกแล้วบอกก่อน
เดี๋ยวออกข่าวนะครับสวัสดีค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้น้องไปออกแขกก่อนนะครับและเดี๋ยวไว้ผมแชร์ไลฟ์สดด้านหน้าเวทีให้ทุกคนได้ดูนะครับ
ก็คนละนิดคนละหน่อยนะครับร่วมแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร่วมใจกันนะครับ
กดด้วย